ก็เป็นเรื่องมันก็
เฮ้ยอย่ากดอย่าเพิ่งกด
เพราะว่าอยู่ต่างประเทศที่ฉันซื้อที่ไหนก็ได้
การที่จะหารองเท้าให้เข้ากับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ไม่กัดใส่สบาย มันเป็นเรื่องที่ยากจริง ๆ ค่ะ
และวันนี้ค่ะ ดิฉันก็ได้มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งคู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Cindy xxl นะคะพาออนปังมาอยู่ที่นี่เลยค่ะร้าน
ค่ะ ที่นี่คือ
Lady Big Shoes ค่ะซึ่งเขาไม่ได้มีแค่รองเท้าใหญ่อย่างเดียวนะคะ
เฮ้ย
แต่เขาเป็นรองเท้าสำหรับคนที่หน้าเท้าอวบ หน้าเท้าบาน
ใช่
หน้าเท้าหนาหน้าเท้ากว้าง
ใช่
หน้าเท้าใหญ่ ก็คือดิฉันเองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คนอ้วนทุกคนที่จะเท้าใหญ่
จริง
ถ้าเกิดคนอ้วนคนไหนที่เท้าไม่ใหญ่แต่มักจะมีปัญีหาเรื่องเนื้อเท้าเยอะ
ก็ม เออ
ซึ่งจะบอกว่าซินดี้ใช้รองเท้าคู่นี้ คือตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษพูดอย่างนี้ดีกว่า ปกติดิฉันอยู่อังกฤษมานานกว่า
ค่ะ
สิบ ปี
มันจะไม่มีปัญหาเรื่องรองเท้าสำหรับคุณที่นั่น
แล้ว ไม่มีเลยฉันจะเดินไปที่ไหน ฉันก็มีรองเท้าของฉัน
มีไซส์ยาวๆให้คุณเลือกได้
ถูกค่ะแต่ตั้งแต่กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ หารองเท้าไซส์ใหญ่ใส่ง่าย แต่หารองเท้าไซส์ใหญ่ที่คุณภาพดี หนังดี และไม่กัดดิฉันไม่ได้
ยาก
ไม่ใช่แค่ยากนะคุณ
ไม่ได้เลยเหรออุ้ย
ไม่ได้เลยค่ะทุกวันนี้นะคะ ดิฉันต้องเอาเท้าที่ดิฉันต้องเอาไว้ทำมาหากินนะคะ ฝากไว้กับร้านนี้
ฝากไว้กับร้านนี้
รองเท้าแบรนด์เนมรองเท้าดีๆ
ค่ะ
เกิดมีไซส์ดิฉันก็อยากไปซื้อแต่มันไม่มี
เออ
แล้วมากไปกว่านั้นนะคะทำไมที่เจ้าของร้านนะคะ หรือว่าพี่อ้อยนะคะเขาถึงได้ทำรองเท้าแบบนี้ออกมานะคะ เพราะว่าพี่อ้อยเองนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องเท้าใหญ่เหมือนกัน เท้าใหญ่จะใส่รองเท้าอะไร
ใช
แล้วก็มีปัญหามาเหมือนพวกเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในนะคะ
่
มีอะไรบ้าง ฉันจะบอกเลยว่าฉันกลับมาประเทศไทย
งาช้างในช้างเผือก
สาม ปี ฉันยังหาร้านรองเท้าแบบนี้ไม่ได้ ฉันสั่งรองเท้ามาทิ้งเป็นว่าเล่นมากกว่า หนึ่งร้อย คู่กล้าการันตี
สั่งทิ้งสั่งขว้าง
มันไม่ใช่อยากจะทิ้ง
ไม่รักโลกเลย
แต่มันใส่ไม่ได้ การที่จะหารองเท้าให้เข้ากับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ไม่กัดใส่สบาย มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆค่ะ และวันนี้ค่ะ ดิฉันก็ได้มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งคู่ คู่นี้แตกต่างจากคู่เดิม เพราะว่าเขามีนวัตกรรมใหม่ก็คือมีการบุข้างๆด้วย ข้างๆก็คือจะนิ่มมากไปค่ะ คู่เก่าจะไม่มีนี่ค่ะ คู่เก่าดูได้ คู่เก่าจะเป็นแบบหนังข้างๆเฉยๆ แบบมีให้เลือกเยอะมาก หารองเท้ารับปริญญาที่ไหน คุณพยาบาลอยากได้รองเท้าขาวเรียบๆ ต้องใส่เดินทั้งวัน นี่ค่ะ รองเท้าคุณพยาบาล ต่อไปรองเท้ารับปริญญาค่ะ พี่เขาทำออกมารองรับปัญหาของคนที่รับปริญญาแล้วรองเท้ากัดพลาสเตอร์ยาต้องเข้า ต้องมีแบบเหน็บอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งของบัณฑิตนะคะ ตอบโจทย์
แล้วพี่อ้อยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าชอบดีไซน์ไหนเป็นพิเศษมาสั่งตัดไปได้เลยสมมุติว่าคุณเดินเข้ามาแล้วแบบปั๊บชอบคู่นี้หรอไซส์รองเท้าไม่ได้หรออะอยากเบอร์ห้าสิบไปสั่งตัดพี่อ้อยสั่งตัดให้ได้เออ
นี่ดูได้ค่ะ นี่คือไม่มีเนื้อปลิ้นเลย เพราะว่ามันถูกออกแบบมาอย่างเหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่หน้าเท้าใหญ่
ใช่
ดูรู้มันเป็นรองเท้าของฉัน ใต้พื้นของเขานะคะ เรียกว่าโซลของรองเท้านะคะ เขาทำหนามาก แล้วก็มันก็จะมีประโยชน์กับคนที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็ต้องเดิน แล้วก็พอน้ำหนักเนี่ยมันไปกระแทกที่เข่าที่ข้อเท้านะคะ มันก็จะทำให้เราปวดเข่าปวดหลังได้ แต่ว่ารองเท้าของเขาอ่ะมาดูได้เลยนะคะอ่ะดิฉันก็คือขายของเหมือนแบบแม่ค้าเลย นี่เลยค่ะ เขาจะมีแบบพื้นรองเท้าที่นุ่มนะคะ แล้วก็ช่วยกระจายน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ มันทำให้คนที่น้ำหนักเยอะค่ะ ใส่รองเท้าคู่นี้นะคะแล้วมันไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ต้องมาดูกันเองนะว่าคู่ไหนที่มันเหมาะกับเรานะคะ ก็มาทีก็ซื้อเป็นสิบคู่อะค่ะ
ปักหมุดมาที่ Lady Big Shoe นะคะ
Lady Big Shoes ค่ะ
ดูคำห้อยว่าวิภาวดีมาถึงนี่แน่นอน
ชัวร์ค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากออกมาที่ร้านนะคะลำบากเออไม่อยากออกจากบ้านนะคะเออไปดูได้เลยนะคะในเพจ
ไม่อยากออกจากบ้าน
Lady Big Shoes ค่ะ บางทีพี่อ้อยเขาก็จะมีไลฟ์ขายด้วย แล้วก็สามารถไปดูรุ่นดูแบบได้นะคะ ความประทับใจแรกของซินดี้ก็คือถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ คือส่งไปส่งมาแบบที่พี่เขาไม่บ่นเลย
ก็บอกแล้วว่าถ้าใส่ไม่ได้เท้าคุณลูกค้าไม่สวยไม่ให้เอาไป
อย่างที่บอกว่าสั่งมาแล้วเป็นร้อยคู่แล้วก็ไม่เคยเจอดีๆอ่ะเรียกว่าเรียกว่าไม่ไม่ถูกกับตัวเองดีกว่าบางมัน
แต่ เออ ไม่ถูกกับเรามันอาจจะถูกกับคนอื่นแต่ไม่ถูกกับเรา
ถูกมันอาจจะดีกับคนอื่น แต่มันมันอาจจะไม่เหมาะกับเท้าดิฉัน ซึ่งใส่รองเท้ายากอยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วพอสั่งไปถึงใส่ไม่ได้แล้วเห็นคุณภาพแล้วว่ารองเท้าคุณภาพดี ก็เลยขับรถมาถึงนี่เลยค่ะ ไกลก็มาค่ะสามสิบกว่ากิโล
มันคุ้มเธอใช่ป่ะเพราะว่า
คุ้มมากแล้ววันนั้นฉันซื้อไปสิบกว่าคู่
รองเท้ามันอยู่ในชีวิตประจำวัน
จริงจัง
แค่คุณก้าวออกจากบ้านไม่ว่ารองเท้าอะไร
ถูก
คุณก็ต้องใส่ออกไปใช้ชีวิตประจำวันแล้วถ้ามันบีบมันกัดมันรัดทั้งวัน
ถูกค่ะ
ชีวิตเราพัง
ทรมานมาก
คุณควรลงทุนกับรองเท้าที่ดี
ที่สุด
เพื่อไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในอนาคต และไปเสียเงินตอนปลายเหตุ
ถูกค่ะ เพราะว่าดิฉันมีปัญหาปวดเข่าปวดหลังตลอด เนื่องจากรองเท้าที่ซื้อมาส่วนใหญ่จะแบนราบแล้วก็ไม่มีการใส่หุ้มฟองดงฟองน้ำไม่แบบ
ไม่เหมาะสม ไม่มี support ให้คุณ
ใช่ไม่มี support ให้กับคนน้ำหนักเยอะอย่างดิฉัน
อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องมันก็
เฮ้ยอย่ากดอย่าเพิ่งกดขึ้นอะไรเหมือนโมโหใคร
ฉันต้องโมโหสิ
เพราะว่าอยู่ต่างประเทศดิฉันซื้อที่ไหนก็ได้ดิฉันมี
เออ เออ
Skechers ใส่ มี Crocs ใส่คำว่ารองเท้าเนี่ยนะคะ ถึงจะบอกว่าคู่ใหญ่หาที่ไหนก็ได้ มันมีแต่ไซส์ผู้ชาย
เออดีไซน์มันไม่ได
เอ อ ดีไซน์มันไม่ได้
้ แล้วทรงเท้าของผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน
เกิดเป็นผู้หญิง เกิดเป็นผู้หญิงก็อยากจะใส่รองเท้าผู้หญิงสวยๆใส่แบบเดรสสวยๆ
เออ
กับรองเท้าสวยๆ บ้าง แต่มันไม่มีให้ใส่ แล้วพอมีให้ใส่มันก็คุณภาพต่ำ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะฝากทุกคนไว้เลยค่ะ Lady Big Shoes ค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปช้อปปิ้งอะ
ช้อปปิ
ช้อปปิ้ง้ค่ะ ได้เวลาช้อปปิ้งค่ะ
ง
มาค่ะ อีล่าคำแพง คู่เก่าไป คู่ใหม่มาค่ะ คู่เก่าไปคู่ใหม่มาแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่พี่อ้อยให้เรามาบุกร้านรองเท้าของพี่อ้อยนะคะ หรือว่า Lady Big Shoes ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe ให้กับ Cindy xxl ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บาย
ไอ จี ออนปังก็มา